เป็นไรพี่จัน
ไฟเครื่องโชว์ ไฟเครื่องสีส้มนี่เนาะคุณพี่เนาะ
เออ
จ้ะ
ไฟเครื่องมันขึ้นข้างนะ
มีอยู่หนึ่งโค้ด
แบตเปล่าปะ
ว่าแบตมันก็เปลี่ยนมา
อ๋อ
เปลี่ยนมาเบิดทุกอย่างนั่นล่ะ
อ๋อ
ไอ้นี่เป็น Intake Air Temperature Sensor เป็น Air 4
เซนเซอร์แอร์ แอร์โฟ
แม่ สาย Air 4หลุดบ่
แต่ผู้มันก็ว่ามันเปลี่ยนให้แสดงว่ามันเอาของปลอมให้ของเก่านะ
เปลี่ยนแล้วบ่
เปลี่ยนแล้ว
เป็นไรอะ
แอร์โฟ
ไอ Air 4
ไอโฟ
Air 4
แอร์โฟ
ไอเซนเซอร์อากาศที่กรองอากาศนะ
O2 เหรอ
อ่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเซ็นเซอร์อากาศ
แอร์โฟที่เซนเซอร์อากาศเนี่ย
ใช่ แล้ว
อ๋อ
ของคุณน้องไฟโชว์ไหม โชว์ยัง
ไม่โชว์แล้ว
ไม่โชว์แล้ว
ไม่โชว์ละ
ปกติมันต้องโชว์แล้วใช่ป่ะถ้าเราขับประมาณนี้
ลบโค้ดมันก็น่าจะหายมั้ง เขาลืมลบโค้ดได้ป่าเปล่า
ออกมามันดัง เอาของมือสองให้มาครับ
อ๋อ แล้วตัวนี้ คือต้องใส่ตัวนี้
บ่ฮู้คือกันมันมานำเครื่องอันนี้รถหลาน
รถหลาน
เออมันเฮ็ดมาให้แบบนี้นะซื้อต่อจากมันมา
นี่เซนเซอร์อากาศตัวนี้ ตึงต่อข้างสี่
ฉันเอาออกได้ฉัน
เอาลองเอาออกเบิ่ง เครื่องกับปกติมันปกติอยู่แต่ว่าขึ้น ไอ้นี่มันขึ้น
มีสายแต่งมาเนี่ย
สายแต่ง อยากแต่งกับเขาป่ะล่ะ
ไม่เอา
แบบเนี้ย
ขี่เดิมๆเนี่ย มีตังค์เติมน้ำมันก็พอใจแล้วทุกคน น้ำมันส้มแบ่ลิตรละ40
ปกติไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ใส่แค่อันนั้นก็พอ อันนี้
รถสิ่งเด้
เอาไปติดกันเลยดิแก๊ป
เพื่ออะไรเนี่ย
เพื่อความเท่
รถซิ่งรถซิ่ง
นึกว่าจะทำมันแรง
นั่นแหละมันจะทำให้แรงกว่า
อ้วนอันนี้ต้องหาไส้ไก่มาใส่ โดนความร้อนนานๆไม่ดี
เอา ทำให้มันแรง
นะแมว
แม่นบ่มันเฮ็ดให้แห้งบ่ ฮ้อนวูบเลย แสดงว่าแห้งโพด
ยังโหด หายแล้ว
หายแล้ว
มันแรงเกินแล้วมันโชว์
ซื้อใหม่
หายแล้ว หายหมดแล้ว
ครับผม
ฮะ หายแล้ว
เอออาทิตย์เนี้ย
ขอบคุณครับ อยู่สัตหีบพุ่นน่ะ มาว่าสิแวะไปหาลุงบุญล่ะ
คุณเอฟ
หายแล้วบ่จะไหน
หายแล้วครับผม
อะไรขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
มาใหม่ดอกเป็นหยังก็ไปหาใหม่ดอก
ครับผม
จ้า